ครับอยู่กับผมปังปอนดั้มซิ่งครับนี่ โอ้ติดแล้วครับนี่สายบุญ รถไถสองคันครับนี่ไม่ขึ้นเลยครับนี่ โหดมาก อ่ะดูครับว่าใช้วิธีไหนครับนี่ เดี๋ยวนี่แหละนี่ อะไรนิวฮอลแลนด์เตี๋ยนิวฮอลแลนด์กับจอห์นเดียร์ครับนี่
เป็นยูทูบเบอร์ไหม
โอ้ ได้นิวฮอลแลนด์ดันแล้ว โอ้ ทำยังไงครับเนี่ยจะได้
เอาลอยเดียวกันเลยนะ
เสียเมครับนี่ขับเองนะครับรถไถ อ๋อมาดู FC ครับนี่ฮีโน่ FC เข้าได้ไหม อันนี้ ต้องเทปูทางเข้าไปก่อนครับนี่ อันนี้ก็พากันได้ของขลังครับนี่ แจกเหรียญ โชเฟอร์ทุกคันครับ โอ้รถไถคือแห้งเถอะวะ รถไถคือแห้งเถอะวะ <laughs> ไถนี่ดันกองเดียวรู้เรื่องครับนี่ ดันทีเดียว อ่ะมาดู JO8C ครับนี่คันเร่งไฟฟ้าคันนี้ จะ เข้าได้ไกลไหมเข้าได้ลึกไหม เสียดายครับดินด่วนไม่มาครับเนี่ย
ไปไม่ได้กูจะไปลงกี่มันได้เวลาเนี่ย มอไซค์กับพ่อมอไซค์โอ้ย
หมุนมากว่ะ
เต้นออกแรงเขาอยู่มั้ย จัก บอกเขาไม่ได้เขาจะเกลียด
เฉียด ช่วงนี้ชุลมุนวุ่นวายครับนี่ รถเข้ารถออกเยอะครับนี่ ลงลง รถรอครับนี่หน้าเรท
เดี๋ยวนี้เขาจะไปเหรอ
ท่อไม่ค่อยดังครับนี่ มาดูทางนี้ครับนี่จอห์นเดียร์ตู้แอร์ครับนี่ เครื่อง3สูบครับนี่ ดันแบบเสียงไปแบบนิ่มๆเลยครับนี่จอห์นเดียร์ ตอนนี้ก็คูโบต้า M770 40ครับนี่ เข้าได้ไหม เราดูช็อตรถไถครับนี่ น่วมครับนี่ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าครับนี่ น่วมมากครับนี่ อ๋อรถไถหลายครับ รถไถติดตามกันครับนี่ ฟอร์ดก็มี รถไถเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับนี่ มาดูทรัพย์สมบูรณ์ดัมซิ่งครับนี่ จะเข้าได้หรือเปล่า จะเทปองไหนทรัพย์สมบูรณ์ดัมซิ่ง คันนี้ JO7E ครับนี่ โอ้แรงแรง สุดจัด คันนี้นี่ คันนี้เข้าได้ครับนี่ ก็เราก็เทปูไปเรื่อยๆครับ
เอาดูมาครับพี่ เขาช่องเนี่ย
สมศักดิ์ รถสมศักดิ์กับมาตัวนี้เนาะ สายไฟเด้อเนี่ยพอเอ้ย ฮะ เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับนี่เดี๋ยวถึงคิวผมแล้วครับนี่ เดี๋ยวดูอีกสักคันหนึ่งครับนี่ ข้างพี่กับรถไถหลายเดี๋ยวจะถอยตามกัน เอารถสมศักดิ์ครับเนี่ย โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ